ถอยก่อน เฮ้ยรวมตัวมันมากันแล้วเว้ย ถอยก่อน
Defend the mark. Mark the location.
ลงใต้ดินเพื่อนลงใต้ดิน อยู่ตรงกลางมัน อยู่ตรงกลางมันลำบากเพื่อนตรงสองที่มันลำบาก
Get in the car.
ถอยก่อน
I got supplies.
มีคน ตื่นตัวอย่าตื่นตูมเอ๊ะถูกแล้ว รวมตัวมันมากันแล้วเว้ย
Watch out! I'm out. Need ammo. Head toward this point.
ตามมาไหมเพื่อนตามไหมตามไหมถ้าตามเข้ามาข้างในเลย
ล้มหนึ่งเพื่อนล้มหนึ่ง ออกไปข้างหลังมันได้นะ
อยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เนี่ยอยู่ปากท่อเลยเนี่ย สวย
ช่วยดูดิมันล้มไหมช่วยดูดิมันล้มป่ะ
ล้มล้มล้มเพื่อนล้มเพื่อน ขึ้นตายยัง
ใส่บอมอีกลูกนึงก่อน ทำได้ มันอยู่ตรงไหนอ่ะแกรีบ
ผมซ้ำ เนี่ยอยู่ในสโมกเลย
โดนมันไหม
ของเพื่อนขึ้นตายยังอ่ะ
ตายสองแล้ว
โอเค
อยู่หลังรถหรือเปล่าหรือว่าอยู่ตรงไหน
อยู่เลยรถไปอีกอะ
ตายไปสองแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่อยู่หลังรถแล้ว ใช่ไหม
Watch out!
ไม่
Watch out!
ล้มอีกล้มอีกเพื่อน
โดนมันไหมเนี่ย
เอาตาย เหลือตัวเดียวมั้ง หลังมาอีกไม่มียาแล้วอ่ะ
หลังเข้าเหรอเพื่อน
ใช่
ตายหมดยังอะ
ยังเพื่อนยัง
เพื่อนผมก็ไม่
เฮ้ยโหหลัง ตีนี้กำลังจะหมดเลย
โคตรไกลอะ
เฮ้ยชุดธรรมดาเองเพื่อน หัวหลังเนี่ยมันเหลือตัวเดียวเอง ว่าแล้วเหลือมาเลย
มันอ้อมแน่เลยวะมันยังไม่ได้เก็บบอทตรงนี้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วมาแล้ว พูดถึงก็ มาเลย
Watch out!
ข้างบน
Marked a location.
งานยาบเลยงั้นอ่ะ
เฮ้ยมันโดนสองตี้
โดนยิงมันโดนยิงเฮ้ยมันนอนเอาดิไอ้เหี้ยตัวนอนอ่ะ
สองตี้
เห็นไอ้ยมันยิงไม่ได้ใช่ไหม
Watch out!
เออที่ล่างก็มี ที่บนก็มา
เพื่อนเบอร์สี่น่าจะอมหลังได้นะ เฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ระวังหลังซ้าย
Marked a location.
มาแล้วล่ะ
ไอ้หน้าผม
ไหนอะ
อยู่แถวหน้าผมเนี่ย
ซ้ายหรือขวา
ไม่อยู่แถวหน้าผมเนี่ยไม่รู้ตรงไหนเสียงตีนอยู่ สามคนช่วยเล็งมาหน่อย
ผมดูอยู่
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงตีน เสียวเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาเฮีย
มันนอนบอสตรงไหนวะ อ๋อนี่นี่ นี่
Watch out! Watch out!
ผมไม่หายไปไหนวะ ไม่ไอ้ข้างบนนั้นต่างหาก อยู่ข้างล่างอีกต่างหาก
ด้านบนก็มีในหอ
อืมเฮ้ยมันยิงหัวเบอร์สามเหรอ
นี่ไงนี่ไง ประสานตรงไหนอะมาหน่อย
เรา เราไงไม่น่าเราข้ามไปเล่นเพื่อนดีกว่าไหมเบอร์หนึ่ง
ตรงนี้ตายแล้วครับ
Marked a location.
โอ้หลังก็มา
สังกะสีฝั่งซ้ายตายแล้วนะ
ฮะ
หลังก็มา ตรงบอสอะ
ถ้าจะตรงบอสก็มาล่ะ
ฟังก็สียังอยู่นะ มีอีกนะอีกนะ
กี้บอทตอนนี้ยิงอะ
มาข้างบนแม่งก็มีนะ
มีบอทตอนไหนมันยิงมึงอะ
ใกล้ๆเราเลยนี่ว่าไอตัวที่ยิง MK ไม่เก็บเสียงเนี่ย
เติม มันมีตัวยิงบอมใกล้ๆเราเลย
ใช่เหรอ
เคยอยู่นี่ เคย อยู่หิน
Watch out! Watch out!
ไม่ได้เอาสโคปไกลมาเล่นด้วยเลย
พูดโทษไหมเพื่อน
นายเพื่อนคนไหนเพื่อนเพื่อนคนไหนเพื่อน
เบอร์สามครับเบอร์สาม คนไหนเอาอ่ะ
โหผมอยู่คนละทางกับเพื่อนเลย
เดี๋ยวเราตามไป
เดี๋ยวใครก็ได้เพื่อนเดี๋ยวใครก็ได้
เอาดิมึงเพื่อนมึงดาวแล้วหนึ่ง ก็ตีดาวตัวนึง
ผมยิงเพื่อนมันตายไปแล้วหนึ่งนะ
ไม่คนละตี้คนละตี้
ใช่เหรอ น่าใช่แหละ ผมยืมลูกบอลสักสองสามลูกหน่อยเลย ผมลืมเอามาลูกบอมครับลูกบอม
ตามผมมาคนหนึ่ง
ต่อไป เบอร์หนึ่งใช่ปะ ไป
ที่สอง มีอีกตัวหนึ่งครับ
เอาละตีอีกตีนึงอ่ะ
ระวังด้วย อีกตีอยู่นู่น
ตายหมดเลยใช่ไหมครับ
ตามมาเลย
อาจจะเพิ่งงานเพิ่งงานเอ้ย
นะ อะไรเฮ้ย
เอาเพิ่งไม่กวนผม
หืม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย
ผมได้ทั้งสองศพเลยนะน่ะ
ด็อกแท็กด็อกแท็กด็อกแท็กพี่ด็อกแท็ก
ริมน้ำมาครับ ริมน้ำมาครับ
เอาเลยครับเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาแล้วเอาเลยเอาเลยเราแตก
เอาแล้วบอส
I got supplies. I got supplies.
เราแท็กเอาเลย เราแท็กผมไม่ก็สนใจหรอก
มีตรงไหน ตรงไหนอีกอะ
Marked a location.
บ้านเห็ดอะ บ้านเห็ดมันมีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมฝนต้องตกเวลานี้ด้วยวะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไอ้เหี้ย
ตาย
สวย
ข้างล่างข้างล่างใช่ไหม
มันมีตัวนี้ด้วย
Watch out! Watch out!
ตายตาย
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
แล้วเหรอ
ตายแล้วครับตายแล้ว
ใช่ว่ามันอยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่ครับ ไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่า
ในบอส
เห็นละเห็นละเห็นละ เอาเหี้ยกูตก ไม่เอาเหรอของ
ตรงนั้นเห็นเราป่ะ
เอากระสุนแล้วกันยังไม่มีกระสุนใช้ละ
โอ้หกตัวเดียว
ไม่อยู่ด้านบนปะอยู่ด้านบน
ใช่ใช่ใช่ด้านบน
เซตหกเซตหกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่าจะตายอ่ะ
เซตหกอะเจ็บหนัก
จริง
มีตัวเข้าร้านค้าตัวหนึ่ง
สังกะสีมีปะ
มีตัววิ่งเข้าร้านค้านะ
โอเค
ดาวหนึ่ง ก็หกดาว
โอเค เข้าประตูหมาได้ไหมเนี่ย
ตาย
สวย
เหลือในบอส
ใจตุ๋ยกูอะคนเหี้ยเลย
โอ้ยตรงเนี้ยของม่วงไม่มีใครเอาอ่ะ
ขอตีว่ะ
หอคอยดาวหอคอยดาว
Watch out!
ไอ้หรอ
Watch out!
ตีไม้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 
สติลสติล สติลหน้าเบอร์เนี่ย
สมองหน่อย
ตีไม้ที่
ไปมาพี่ เออตีใหม่วะอะไรวะ
อืม ลงไปลงบ้าน ตีลงไปบ้านเลย
Marked a location.
โอ้โหนี่มี สองตัวเลย
สตีลล้มไปหนึ่งแล้ว
เลยครับ
แต่ผม ไม่รอดว่ะ
อ้าวเพื่อนล้มอีก
ผมบอกผมล้ม
มันหกหกทั้งตี้เลยเมื่อกี้
บนก็มีบนก็มีมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว สติลสติล เอาเลย
เออ
ไม่ได้พี่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ไม่ตี
ดูว่าเขาจะไปทางไหนกัน สุ่มมาไม่รู้วุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่รู้จะไปทางไหนกันนะ เอ้า
Marked a location.
เบอร์สองเป็นไรวะ
Okay.
อุ้ย
Okay. Okay.
โอเคเพื่อนได้หมวก โอเค ได้หมวกเหรอ่ะ กลับไปละ เพื่อนเราตายไปสองละ กลับเลยก็ได้เพื่อน